สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอิญค่ะรถสวยย่านมีนบุรี วันนี้จะพาลูกค้ามาดูตัวรถนะคะ เป็นตัว SUZUKI CARRY นะคะคันนี้เลย ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ทำมาหากินอยู่นะคะ หรือว่าเอาไว้ขับต่างจังหวัดนะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้รถสวยมากนะคะบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะทั้งคันเลย ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะได้รถปี 2019 เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ธรรมดาไปใช้งานนะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 315,000 บาทเท่านั้น ค่างวดอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ใครที่หารถไว้ใช้งานนะคะ ซื้อเงินสดนะคะ ถ้าเกิดคันนี้ซื้อเงินสดจบราคาอยู่ที่ 315,000 บาทได้เลยนะคะ ไม่มีแวตนะคะ เอิญให้ราคานี้เลยนะ ใครที่สนใจโทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ ตัวรถนะคะ เอาไว้ทำมาหากินขับต่างจังหวัดนะคะ เข้าสวนทำไร่ทำนานะคะ ได้หมดเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังเขาติดในส่วนของตัวด้านข้างมาด้วยนะคะ ก็คือที่กันด้านข้างมาให้นะคะ ติดมาให้เรียบร้อยรถบ้านมือเดียวเลยสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดรอบคันของคันนี้กันนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็แนะนำนะคะ มาดูรถจริงได้มาทดลองขับก่อนได้มาดูก่อนได้เลย คันนี้ทะเบียนรถ 3 ทบุเท่าชช้าง 7455 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อย เลขไมล์อยู่ที่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นได้รถปี 2019 ไปเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมโลโก้ด้านหน้าเป็นตัวซูซูกินะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่ได้เป็นกระจังด้านหน้าสีดำแบบนี้เลย นี่ด้านหน้าเขาจะรูปร่างรูปทรงนะคะ เหมือนตัวไฮเอ็ดนะ เหมือนรถตู้ไฮเอ็ดนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ แต่คันนี้ถือว่าเป็นรถที่นั่งได้2ที่นั่ง แล้วก็ด้านหลังเขากว้างมากๆ เอาไว้แบบทำมาหากินได้จริงนะคะ นี่เลย หูกระจกนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะเสาอากาศอยู่ด้านบนแบบนี้นะ พร้อมตัวรถนะที่ติดฟิล์มมาให้ประมาณ 60 นะคะ สติกเกอร์ของแครี่ก็อยู่ครบแบบนี้เลย ที่จับประตูด้านนอกนะคะ จะเป็นดำด้านแบบนี้เลยนะ โลโก้ซูซูกินะคะ อยู่ที่กระจกแบบนี้เลย นี่เขาติดในส่วนของตัวนี้มาด้วยนะคะ คอกติดคอกมาให้นะคะ คอกเหล็กสีดำนะคะ นี่เลย ใครที่แบบว่าเอาไปทำมาหากินแนะนำเลยนะคันนี้ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยด้วย นี่ด้านหลังเขากว้างมากนะคะคุณลูกค้าค่ะกว้างจริงๆ นี่เลย กว้างมากคุณลูกค้าสติกเกอร์โลโก้อยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดของตัวรถนะคะ เดิมๆเลยนะ นี่ ที่ล็อกนะคะ นี่เลย นี่นะเขาแบบว่าล็อกปลดล็อกได้ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังของตัว นี้กว้างมากให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะ นี่เลย กว้างจริง นี่ สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมทะเบียนสวยๆ ลงท้ายด้วย 55 แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์โลโก้อยู่ครบด้านท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแครี่นะคะ หรือว่าตัวซูซูกิก็อยู่ครบนะคะ ไฟกระพริบด้านหลังนะคะ ที่ได้ก็เป็นไฟท้ายหลอดไฟฮาโลเจนนั่นเองนะ นี่เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะ คันนี้ราคาเพียง 315,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ นี่สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดภายในตัวรถของคันนี้กัน พามาดูนะคะภายในตัวรถกันเลย คันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกอย่างภายในนะคะเขาจะเป็นแบบแมนนวลนะคะ มาพร้อมตัวล็อกรถนะคะ แล้วก็ กระจกเป็นแบบไขหมุนแบบนี้นะคะ ภายในตัวรถนะคะ บอกเลยว่าไม่ช้ำเลย ตัวเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะ อันนี้ไม่ใช่ผ้านะคะ เป็นหนังนะคะ แล้วก็ลวดลายของตัวรถนะคะ ก็สวยเดิมมากนะคะ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะ เบาะหนังนั่งได้ 2 คนนะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จะมีตัวเกียร์ธรรมดามาให้ มีในส่วนของแอร์แมนนวลแอร์หมุนนะคะ จอนะคะ FM AM ได้นะ มาพร้อมตัวรถนะคะที่จะได้เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ประมาณ 20,000 นะคะ สวยจริง ลูกค้าค่ะรถปี 19 ไมล์ 20,000 ราคา 315,000 บาทนะคะ ที่บังแดดด้านบนยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งของตัวรถแบบนี้เลย เพดานด้านบนไม่มียันอักขระใด ๆนะคะ นี่ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เอาไว้ให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกเลยสำหรับคันนี้นะคะ ตัว Carry นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทยนะคะ เสรีไทย 70 นะคะ เลยโรงพยาบาลเสรีรักษ์มาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ มาดูรถจริงก่อนได้ มาทดลองขับก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ